เพลงมารยาทบนโต๊ะอาหารครับ ไว้สอนเด็กๆ เรื่องมารยาทบนโต๊ะอาหาร สิ่งที่ควรทำเวลาไปกินข้าวกับคนอื่น หรือร่วมโต๊ะอาหารกับใคร มาฟังกันนะครับ จะทานอาหารร่วมโต๊ะกับใคร เด็กๆจำไว้มันมีวิธีหนึ่งนั่งเรียบร้อยไม่ลุกเดินหนีเต้นที่กินทีมันดูไม่งามสองล้างมือก่อน ก่อนที่จะกินอย่าใช้มือจิ้มหยิบจับอาหารสามใช้ช้อนส้อม เพื่อรับประทานเชื้อโรคพ้นผ่านไม่ป่วยสุขใจสี่ไม่เคาะจานให้เกิดเสียงดังเขาไม่ทำกันเด็กเด็กรู้ไหมมันน่ารำคาญรบกวนใครใครจำสามเสียหายไม่ดีไม่ดีห้าไม่พูดพร่ำเวลาที่กินเสร็จอาหารแล้วจะบินไข่ไข่ลองยีหกใช้ช้อนกลางตักอาหารรวมทีเชื้อโรคไม่มีปลอดภัยปลอดภัยเจ็ดไม่เลือกทานกินนั่นกินนี่เด็กๆแสนดีทานได้หลากหลายแปดกินอาหารไม่กระจัดกระจายสกปรกมากมายไม่น่าดูเลยเก้ากินให้หมดตักให้พอกินไม่ตักล้นปลิ้นกันนะเด็กเอ๋ยกินให้หมดจานอย่าเหลือไว้เลยทำให้คุ้นเคยกินอย่างพอดีสิบช่วยพ่อแม่เก็บจานที่กินไม่ใช่ปล่อยทิ้งนะจ๊ะเด็กดีกินแล้วต้องเก็บเป็นนิสัยที่ดีมารยาทต้องมีนี่สิเด็กไทย ลองไปใช้กันดูนะครับ ยังไงลองไปท่องเป็นกลอนก็ได้ ผมลองใส่เนื้อร้องเข้าไปด้วยมันจะได้ ดูสนุกสนานนะครับ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย